สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงแบบโหราศาสตร์นะคะ เป็นดวงของชาวราศีมกร หรือว่าชาวราศีมังกร แคปริคอน นะคะ คือบุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมไปจนถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ นะ เป็นกลุ่มชาวราศีมกรนะคะ สัญลักษณ์ตัวแทนก็จะเป็นแพะทะเล ดาวประจำตัวก็จะเป็นดาวเสาร์เลขเจ็ดนะคะ เอ่อ ธาตุก็จะเป็นธาตุดินแข็ง บุคคลที่เกิดใน กลุ่มชาวราศีมังกรนะคะ จะเป็นบุคคลที่มีลักษณะนิสัย นะ รักสันโดษ รักความเป็นส่วนตัวนะ ชอบเก็บตัว เป็นคนที่ปากหนัก เป็นคนที่หน้าตาอมทุกข์ เป็นคนซีเรียส เป็นคนเครียดนะ หน้าเหมือนกับว่าเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลานะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยที่จะเข้ากลุ่มเข้าพวก นะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิม เป็นคนหัวโบราณ เป็นคนย้ำคิดย้ำทำ นะ เป็นคนที่ไม่ชอบที่จะเปลี่ยนแปลง นะคะ อะไรง่ายๆนะ ไม่ค่อยที่จะทันสมัย เป็นคนหัวโบราณ นะคะ อย่างเช่นนายกประยุทธ์ <laughs> นะคะ อดีตนายกของเรานั่นเองนะ เป็นคนที่ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่อยากจะลงจากเก้าอี้ นะคะ ก็ถือว่า เป็นคนที่ไม่ทันสมัย นะคะ ถ้าแบบมีเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ทันสมัยเลย เป็นคนหัวโบราณเลย เป็นคนรักสันโดษนะ ชอบเหมือนกับว่าอยู่ลำพังอยู่โดดเดี่ยว นะคะ เอ่อ ดวงของชาวราศีมังกรนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงการเงินการงานโชคลาภ นะ ความรักครอบครัว นะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนไปจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนายน นะคะ ในเรื่องของ ดวงดาวนะคะ ดาวใหญ่ๆนะ ที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดี นะ ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งคุณธรรม คุณงามความดีจริยธรรม นะคะ สิ่งดีงามต่างๆ ดาวครูบาอาจารย์ ดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ดาววิชาการนะคะ ความรู้ความดีงาม นะคะ ศีลธรรม จริยธรรม นะ สิ่งต่างๆ ที่จะมาช่วยในเรื่องของ เอ่อ เกื้อหนุน ค้ำจุนชีวิตของชาวราศีมังกร หรือว่าชาวลัคนาราศีมังกรก็ได้นะคะ สถิตอยู่ที่ภพ พันธุนะ เครือญาติ นะคะ แต่ว่าร่วมกลุ่มกันกับดาวราหูนะคะ ก็ไม่ไม่ทราบว่ากล้องจะกลับด้านให้หรือเปล่านะคะ แต่ก็จะชี้ไปตาม แผ่นแผ่นดวงที่วาดไว้นะคะ แต่ถ้ากล้องไม่กลับด้านก็ขออภัยด้วยนะ อาจจะเหมือนกับว่าท่านอาจจะมองมาแล้วนะ แม่หมอชี้ผิดด้านก็ได้นะคะ นี่คือลัคนาราศีเมษนะคะ ฟังเสียงไป กลุ่มราศีเมษ นะคะ จะมีดาวพฤหัสบดีร่วมกลุ่มกันกับดาวราหู ดาวคุณธรรมคุณงามความดีจริยธรรมนะคะ เป็นดาวสุภเคราะห์ ร่วมกลุ่มกันกับดาวบาปเคราะห์คือดาวราหู นะ คุณธรรมคุณงามความดีบุญกุศลที่ได้สะสมสร้างมานะคะ จะส่งเสริม ในเรื่องของ การคบค้าสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนช่วยเหลือค้ำจุน ส่งเสริมในเรื่องของการงาน นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดี นะคะ มีทั้งแบบต้องเหมือนกับว่า เอาเงินให้ใต้โต๊ะนะคะ มีทั้งสมัครใจช่วยเหลือ มีทั้งเอาเงินให้ นะคะ ถึงจะช่วยเหลือเราก็ได้ ฉะนั้นทุกคนที่มาช่วยเหลือชาวราศีมังกรจะไม่ได้ช่วยเหลือเปล่าๆปี้ๆ ฉะนั้นก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่เห็นชอบไม่สนับสนุนกับกลุ่มชาวราศีมังกรในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ อืม ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ภพพันธุ นะคะ ของชาวราศีมังกรเนี่ย นะ จะออกก็วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โน่น หนึ่งปีกับอีก สิบสอง วัน นะคะ ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงาน นะคะ ตำแหน่งต่างๆด้วยนะคะ แต่กว่าดาวพฤหัสจะออกโน่นแหละปลายปีโน่นนะคะ ก็จะไม่เหลือใครแล้ว นะคะ ในเรื่องของการงานโดดเดี่ยวเดียวดาย ก็ต้องเหมือนกับว่าต่อสู้เพียงลำพัง นะ ต่อไปก็จะเดี๋ยวก็จะเจอดาวราหูเนี่ย นะคะ มาสถิตอยู่ที่ภพ สหัชชะ จะพบเจอแต่เพื่อนฝูงที่เหมือนกับว่ากอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์ นะคะ เหมือนกับต้องสูญเสียเงินทอง สูญเสีย นะคะ เพื่อนฝูง เหมือนกับว่าต้องเลี้ยงต้องกินนะ ต้องสังสรรค์นะคะ เสียเงินเสียทองไปกับเพื่อนฝูงการคบค้าสมาคมต่างๆเนี่ย นะคะ เหมือนกับว่ามีแต่เพื่อนฝูงมาปอกมาลอกมาโกงนะคะ หรือว่าเหมือนกับว่าการทำงานการทำธุรกิจต่างๆนะ อาจจะมีการลงทุนแล้วก็เสียผลประโยชน์ ไปกับนายทุนนะ ไปกับเพื่อนด้วยนะคะ ฉะนั้น ราศีมังกรควรที่จะทำธุรกิจ ส่วนตัวนะคะ เป็นเจ้านายตัวเอง นะคะ ไม่ควรที่จะร่วมหุ้นลงทุนกับบุคคลอื่นนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนฝูง นะคะ มาดูในเรื่องของ เหตุปัจจัยนะที่จะทำให้ชาวราศีมังกร นะคะจะต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปเนี่ยนะคะก็จะมาจากสังคมเครือญาติ นะคะ ญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะการ สร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย นะคะ การซ่อมแซม นะคะสถานที่อยู่อาศัยต่างๆนะคะแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยกับเครือญาติกับสังคมญาติพี่น้องกับสังคมเพื่อนฝูง นะคะกับการเดินทาง นะคะ กับการลงทุนต่างๆด้วยก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยมีโอกาสที่จะใช้เงิน นะเงินเก่าเงินเก็บเงินตกเบิกนะคะไปท่องเที่ยวเดินทางไปต่างประเทศกับเพื่อนกับฝูง นะคะเป็นการพักผ่อน เป็นการเที่ยวผ่อนคลายหรือว่ามีโอกาสที่จะลงทุน นะหยิบจับ ขยับขยายในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะขายของออนไลน์ นะคะ ร่วมกับบุคคลอื่นได้ด้วยนะคะก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นริเริ่มงานใหม่ๆนะคะการลงทุนใหม่ๆนะคะให้ระวังด้วย นะ มีดาวศุกร์ สถิตอยู่ภพปัตตนินะคะตรงกันข้ามกับ ชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะพบเจอความรัก นะคะพบเจอ ความรักมาจากเพื่อนฝูงนะคะต่างที่ต่างแดนต่างประเทศต่างจังหวัดเพื่อนติดต่อให้ได้ นะความรักที่มาพร้อมกับการไปท่องเที่ยว นะคะสำหรับใครที่หวังในเรื่องของการที่แบบมีแฟนมีคนรัก ส่วนในเรื่องของการเงิน นะคะการเงินของชาวราศีมังกร ดาวการเงิน นะคะคือ ดาวราหู นะดาวราหูร่วมกลุ่มกันกับดาวพฤหัสบดีนะการเงินก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยไปกับญาติผู้ใหญ่ นะที่อยู่ที่อาศัย เนี่ยนะคะ เออการสร้างบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย ดาวราหูสถิตอยู่ภพนี้นะคะหมายหมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยการรีโนเวทการปรับเปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยอ่ะเสียเงินเสียทองไปกับการสร้างบ้าน การต่อเติมบ้าน นะคะอืมต่อเติมแล้วดีต่อเติมแล้วมีที่อยู่ที่อาศัยก็ทำไป นะคะหรือว่าการรีโนเวท ของเก่านำมาขายก็ได้บางคนท่านก็เหมือนกับว่ามีอสังหาริมทรัพย์ มีทรัพย์สินเป็นนะคอนโดบ้านพักเนี้ยนะคะก็มีมีการรีโนเวทต่อเติมนะคะการขาย นะคะปีนี้เป็นปีของการที่ ตกแต่งหรือว่าขาย ที่อยู่ที่อาศัยได้นะคะประกาศขายได้นะขายบ้านขายห้องเช่า นะคะขายทรัพย์สินขายที่ดินได้นะคะถ้าจะประกาศขายนะ นะแล้วก็ในเรื่องของหนี้สินเก่าๆชาวราศีมังกรนะคะระวังในเรื่องของหนี้สินบัตรเครดิต นะคะ เออที่เราเหมือนกับว่าสร้างไว้ก่อไว้นะในช่วงของที่เป็น เอ่อปัญหาเศรษฐกิจนะคะปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ กู้หนี้ยืมสินมาในช่วงของภัยโควิดอ่ะนะคะมีการทวงหนี้เก่าๆด้วย นะคะก็นำมาชำระ เมื่อขายบ้านขายที่ดินขายทรัพย์สินมรดกแล้วก็นำมาชดใช้นะหนี้สินเก่าๆให้หมดไปนะก็จะเป็นการที่แบบเคลียร์หนี้เคลียร์สินสบายอกสบายใจขึ้นนะคะก็มีโอกาสที่จะนำเงินเก่ามาโปะหนี้ใหม่นะมาโปะหนี้เก่านะคะที่สร้างไว้ก็ได้นะคะ อาจจะมาจากหนี้สินที่มาจากคนในครอบครัวก็ได้เช่นกันนะคะโชคลาภ นะคะโชคลาภของชาวราศีมังกร นะคะโชคลาภดาวเสาร์เนี่ยมาทับ พบกระดุมพระโชคลาภก็มาจากในเรื่องของทรัพย์สิน การขายสิน ทรัพย์สินเก่าๆการขายห้องเช่าการขายที่ดิน นะคะเนี่ยโชคลาภมาจากการขายของเก่าการขายที่ดินเก่าการขายห้องเช่าเก่าๆนะคะคอนโดมิเนียมนะคะนำมาประกาศขายได้ถ้าต้องการขายเนาะหรือว่าต้องการเก็บเป็นเออ ห้องเช่าค่าเช่านะเก็บเป็นค่าเช่าได้ด้วยนะคะเป็นทรัพย์สินจนกว่าจะเออกินกินไปไม่รู้จักหมดนะคะจนอายุมากๆแล้วนะคะ อืมในเรื่องของการเสี่ยงโชค ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์ นะวางแผนการเงินอย่างดิบดี นะคะวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างดีอ่ะนะเป็นคนที่ไม่อาจจะไม่ชอบเสี่ยงโชค นะหรือว่าเป็นคนประหยัดอ่ะนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเห็นคุณค่า นะของเงิน มากเป็นพิเศษนะฉะนั้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนี้ไม่ค่อยที่จะเป็นห่วงเท่าไหร่ นะคะคือเหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้มัวเมาลุ่มหลง ในเรื่องของอบายมุข นะคะเป็นคนที่ประหยัดอะนะคะ <laughs> เป็นคนตะหนี่ทีเหนียวด้วยนะคะก็เลยไม่น่าห่วงในเรื่องของอบายมุขต่างๆนะคะ แล้วก็ในช่วงของกลางเดือนตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายน นะคะจะมีดาวอาทิตย์ มีการโคจรย้ายเนาะนะคะโคจรย้ายเนี่ยดาวอาทิตย์ โคจรย้ายมา อยู่ใน ภพเรือนนะคะ ตนุกดุมภาสาชะพันธุปุตตะอรินะคะ ในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆหรือว่าในเรื่องของการเริ่มต้นลงทุนเนี่ยนะคะชะลอไว้ก่อน อย่าเพิ่งลงทุน นะคะอย่าเพิ่ง ประกาศ นะคะช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่จะต้องหยุด นะหยุดทำการลงทุนหยุดทำการเสี่ยงโชคนะคะ หยุดทำการที่แบบจะทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ ยังไม่ใช่โอกาสของท่านนะคะแต่ว่าช่วงปลายเดือนแล้วนะคะมีโอกาสที่จะเหมือนกับว่าเริ่มต้นลงทุนใหม่ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายไปอยู่ นะภพ ภพปัตตนิ นะคะภพเรือนเนื้อคู่นะคู่ครองคนรัก นะคะหรือว่าภพเพศตรงข้ามจะช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนในเรื่องของอาชีพการงาน นะสนับสนุนช่วยเหลือมีคนที่จะมาให้ความช่วยเหลือนะมีเพศตรงข้ามมาให้ความช่วยเหลือ นะคะในการทำธุรกิจการงานต่างๆนะ ก็ เป็นแนวทางนะคะส่วนเรื่องที่จะต้องระวัง ของชาวราศีมังกร หนึ่ง นะคะ การเปลี่ยนแปลง นะคะมีดาวมฤตยูนะคะสถิตอยู่ที่ ตนุกดุมภาสาชะพันธุปุตตะการเปลี่ยนแปลงนะคะการคิดริเริ่ม นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะคะ การสูญสิ้น หรือว่าการสูญเสีย ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นนะคะ ระวังในเรื่องของ เอ่ออุบัติเหตุ ขับรถขับรา นะคะการถูกเฉี่ยวชนบางทีเราอาจจะจอดรถของเราไว้นะแต่ก็มีคนอื่นมาชนเราก็มี นะเราระวังแล้วแต่มีคนอื่นมาชนเราก็มี นะคะก็ระวังด้วยมองหน้ามองหลังหรือว่าจอดห่างๆถนนใหญ่ นะคะรถอาจจะถูกเฉี่ยวชนเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะบ้านเรือนไฟช็อต อะไรต่างๆเนี่ยโทรศัพท์มือถือนะเก่าแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะอะไรที่มันเป็นของเก่าๆนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า เอ่อมิเตอร์ไฟฟ้าเก่านะโทรศัพท์เก่ารถเก่า นะคะมีการ พัง นะคะได้ ต้องมีการซ่อมแซมต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วย นะคะก็ระวังด้วย ถ้าแบบว่าโทรศัพท์เก่าก็อย่าชาร์จแบตไว้นานนะคะเดี๋ยวแบตเตอรี่เสื่อมแล้วโทรศัพท์ระเบิดใส่เราเล่นไปนะคะชาร์จแบตไปก็ระวังด้วยหรือว่าขับรถไปนะคะไม่ทันระวัง มีรถ นะคะมาเฉี่ยวมาชนเนี่ยนะคะอืมหรือว่าจอดรถอยู่ริมถนน ไม่ทันระวังนะคะก็มีรถมาเฉี่ยวมาชน หรือว่ามิเตอร์ไฟฟ้านะคะหม้อแปลงไฟฟ้าเก่าก็เปลี่ยน นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่มันเก่าๆอ่ะ นะคะให้เปลี่ยน นะคะระวังอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะคะก็เป็นเหมือนกับว่าชีวิตประจำวันที่เราจะต้องระวัง นะคะเพราะว่ามีดาวมฤตยูเนี่ยนะคะอยู่ที่ภพของภพปุตตะการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาทุกนาทีการสูญเสียสูญสิ้นได้ตลอดเวลาทุกนาที นะคะก็ระวังตลอดเจ็ดปีเลยอะนะคะหรือว่าแม้กระทั่งสุขภาพร่างกายของเราเอง นะคะเออการพักผ่อนสุขภาพร่างกายที่เหมือนกับว่าเอออายุมากแล้วนะคะทานอาหารไม่มีประโยชน์พักผ่อนน้อยก็นะเกิดอาการสุขภาพทรุดโทรม ก็ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ อืม ก็มีนะคะการแนะนำนะคะดวงคร่าวๆแค่นี้นะสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการเงินระวังอุบัติเหตุระวังการขับรถ นะคะระวังการใช้ชีวิต ในที่ประมาท นะคะ อืม มาดูในเรื่องของไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีจะทำนายดวงของชาวราศีมังกร เปิดดวงชะตาคร่าวๆให้ นะคะในการทำนายดวงของชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนมิถุนายน เป็นอย่างไรนั้น เปิดดวงของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ชาวราศีมังกรนะคะ มีการเดินทาง มีการ เอ่อ ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารนะเดินทางไกลต่างประเทศ ได้ด้วยนะคะ นะบางคนบางท่านเป็นพลังงานของ พ่อไม้แม่ไม้นะคะ อืมพ่อไม้แม่ไม้คนที่มีฐานะมั่งคั่งร่ำรวย คนที่นะคะมีเงินมีทอง มีโบนัสนะคะมีการเกษียณอายุได้ด้วยนะคะ เออแล้วก็เป็นเป็นวัยที่ต้องการพักผ่อน นะคะวัยที่เหมือนกับว่า มีเงินเก็บนะมีเงินก้อนนะเป็นวัยที่จะต้องเกษียณแล้วเป็นวัยพักผ่อนหย่อนใจพ่อไม้แม่ไม้โดดเด่นนะนะเนี่ย นะเป็นพลังงานของคนโสดนะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ถึงวัยแล้วที่วัยวัยจะต้องพักผ่อนแล้ว แต่เผอิญนะคะเป็นวัยที่ต้องการ คนเข้ามาดูแลหัวใจนะคะก็อาจจะหวังในเรื่องของการที่แบบมองหาเนื้อคู่ นะคะมองหาคนที่อยู่ข้างกาย นะคะสำหรับคนโสดเนาะ จะเป็นช่วงของการที่แบบอยู่เหงาเหงา อยู่คนเดียวอยู่ลำพังอยู่โสดๆหรือว่าเหมือนกับว่าว่างงานตกงานก็ได้ชาวราศีมังกรนะคะถ้าแบบเป็นวัยรุ่นวัยเรียนก็จะเป็นคนที่ชอบเก็บตัวนะ นะชอบอยู่คนเดียวชอบ เอ่อคลุกคลีนะคะอยู่กับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์การสื่อสารนั่งเล่นโทรศัพท์นะอยู่หน้าคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะก็นะเป็นวัยรุ่นวัยเรียนก็จะเหมือนกับว่ามีความสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสาร นะคะ แล้วก็ถ้าแบบเป็นวัยอายุมากหน่อยวัยกลางคนเนี่ยจะเป็นวัยที่เหมือนกับว่า เก็บหอมรอมริบ นะคะวัยสร้างเนื้อสร้างตัว วัยพ่อม่ายแม่ม่ายชาวราศีมังกรจะเป็นวัยที่แบบเหมือนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเยอะมาก นะคะเป็นวัยที่รักสันโดษอะรักความสงบนะชอบอยู่คนเดียวก็ได้ด้วย นะคะถึงแม้จะมีครอบครัวแต่ก็เหมือนกับว่าชอบ เก็บตัวอยู่คนเดียว นะอยู่ในสวนอยู่ในครัวอย่างเงี้ยนะคะเออไพ่แนะนำอะไรเนี่ย แนะนำชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ว่า ควรทำอะไรบ้างนะชีวิตที่มันน่าเบื่อ นะคะ การที่ออกไปสังสรรค์ นะการที่เข้าวัดปฏิบัติธรรม นะ การเก็บตัว นะคะการเหมือนกับว่า รักสงบ หรือว่าบางคนบางท่านถ้าแบบ มีเงินเก็บมีเงินออมมีเงินวัยเกษียณเนี่ยนำมาลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆ นะคะก็ระวังนะถูกหลอกถูกให้ลงทุน นะแล้วก็เหมือนกับว่ามีความโลภมากละโมบโลภมากในเรื่องของการลงทุนได้ด้วยนะคะระวังถูกหลอกถูกโกงระวังเหมือนกับว่าคนมาชักชวนในเรื่องของการลงทุนต่างๆนะคะก็ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะคะ มาดูไพ่สรุปอะไรให้กับชาว ราศีมังกรในช่วงของเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ไพ่สรุปโดดเด่น นะคะโดดเด่นเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง โดดเด่นในเรื่องของการที่ ปล่อยวาง นะคะ โดดเด่นในเรื่องของการที่แบบเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องของสมบัติเงินทองในเรื่องของการดำรงชีวิต นะคะในเรื่องของการประหยัด นะคะแล้วก็ในเรื่องของการเริ่มต้น สำหรับคนโสดหากมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะเหมือนกับว่ามีการปิดใจไม่พร้อมจะเปิดใจคืออยากจะอยู่คนเดียว นะคะไม่อยากจะออกไปไหนหรือว่าไม่อยากจะมีแฟน นะคะเออคนโสดมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต นะแต่มีการปฏิเสธว่าไม่อยากจะมีความรักอยากอยู่คนเดียว นะแต่ถ้าอยากมีก็ลองเปิดใจดู สำหรับ คนที่มีปัญหาในเรื่องราวของความรักในอดีตนะเคยเหมือนกับว่าเคยมีความรักเคยมีคนคบเคยมีคนคุย แล้วเคยถูกหลอก นะคะ แล้วจนเหมือนกับว่า รู้แล้วว่า นะชีวิตต้องการอะไรเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะดำรงชีวิตนะ อยู่คนเดียวเป็นสาวโสดเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้อะนะคะเหมือนกับว่า เดือนนี้คนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายจะรักสันโดษ นะคนที่เป็นคนโสดก็เหมือนมีคนรักเข้ามาเหมือนมีคนเข้ามาจีบนะคะแต่อาจจะปฏิเสธก็ได้เช่นกัน หรือว่า นะคะ อาจจะมีการที่ปลีกวิเวกได้ด้วยนะคะชาวราศีมังกรจะปลีกวิเวกปลีกวิเวกนะใช้ชีวิตสันโดษ มากขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันหรือว่ามาโฟกัสที่ตัวเอง นะหรือรักสงบอยากอยู่คนเดียวก็ได้เช่นกันนะคะเป็นดวงที่เหมือนกับว่าการเข้าใจสัจธรรมของชีวิตการเข้าใจ วิถีชีวิตครรลองชีวิตนะคะเหมือนพอใจแล้วกับสิ่งที่มีอยู่นะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางเป็นไกด์นำทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ